สวัสดีค่ะ มาแนะนำการพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปเพชรนะคะ รูปนี้นะคะ วันนี้จะใช้ริบบิ้นขนาดใหญ่หน่อยนะคะ วันนี้เราจะใช้ขนาดเล็กหน่อยนะคะ ความยาว เอา สามสิบ เซนนะคะ ใครจะใช้ ยี่สิบห้า เซนก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะใช้ สามสิบ เซนนะคะ อืม โอเค ค่ะ วันนี้จะใช้สีแดง สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ เราจะใช้สี่เส้นใช่ไหมคะ แต่ว่าให้เรา ถ้าใครที่มี มีสกอตเทปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเอามาแปะไว้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้แม็กนะคะ เร็วดี อ่า แล้วก็แม็กเป็นคู่ไว้นะคะ แบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเส้นบนสุดนะคะ เราก็จะเอาเส้นที่อยู่ฝั่งขวา ทับเส้นที่อยู่ซ้ายมือ นะคะ แบบนี้นะคะ ขวาทับซ้ายนะคะ แล้วขวาเส้นสีม่วงนะคะ ก็จะอยู่ใต้ สีแดง เส้นนี้นะคะ แล้วก็สีส้มก็จะทับสีชมพูนะคะ จะอยู่ใต้สีม่วง แบบนี้นะคะ เราจะทำอีกสองรอบนะคะ อันนี้หนึ่งรอบละนะคะ สีม่วง อยู่ใต้สีส้ม นี้นะคะ สีแดงอยู่ใต้สีเขียว สีชมพู ทับสีส้ม อยู่ใต้สีแดง แบบนี้นะคะ สองรอบแล้ว นิ้ว นิ้วนางเรานะคะ นิ้ว นิ้วก้อยเรานะคะ เราก็ จับปลายสองเส้นนี้ไว้ก็ได้นะคะ มัน มันก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปพับรอบที่สาม รอบสุดท้าย สีแดงอยู่ใต้สีชมพู แบบนี้นะคะ สีแดงอยู่ใต้สีชมพู สีม่วงอยู่ใต้สีแดง สีส้มทับสีชมพูอยู่ใต้สีม่วง แบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็ พลิกมาทางด้านหลัง นะคะ มาตรงที่ที่เมื่อกี้ที่เราแม็ก อ่า แม็กริบบิ้นเราไว้นะคะ ให้มันมาผสานกันเลยค่ะ อ่า นะคะ อันนี้คือสองเส้นเมื่อกี้นะคะ ที่เราแม็กไว้นะคะ ต่อไปเราจะทำเริ่มจากเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเรานะคะ เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ด้านล่างนะคะจะเป็นคู่คู่แรกที่เราแม็กไว้นะคะ ด้านบนก็จะเป็น อ่ามันจะมีสีส้มกับสีแดงนะคะเราจะเริ่มจากสีส้มก่อนนะคะ สีส้ม นะคะเราจะทับสีชมพูเส้นนี้นะคะ เริ่มจากทางขวามือนะคะสีส้มจะทับสีชมพู จะอยู่ใต้สีม่วง นะคะสีแดง อยู่ใต้สีชมพู จะทับสีม่วง นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าต่อไป เราก็จะมาทำฝั่งซ้ายมือนะคะซ้ายมือเรานะคะมันก็จะมีสีชมพูกับสีม่วงนะคะ เราก็จะเริ่มทำสีม่วงก่อนนะคะสีม่วงเส้นนี้นะคะจะทับสีส้ม นะคะจะทับสีส้ม มันจะตอนนี้มันจะมีสามเส้นใช่ไหมคะสีส้ม สีแดงแล้วก็สีส้มนะคะเราจะทับสีส้ม อ่า เราจะทับสีส้มแล้วก็จะอยู่ใต้สีแดงแล้วก็จะไปทับสีส้มอีกทีนึงนะคะ ค่ะต่อไปสีชมพูนะคะ สีชมพู เราจะทับ สีแดง แล้วก็มันจะอยู่ใต้สีส้ม แบบนี้นะคะ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็กลับมาข้างหลัง นะคะ แล้วก็ใช้มือเราจับตรงกลางนี้ไว้ นะคะ อ่า มันจะมีสี่เส้นใช่ไหมคะ ที่ขัดกันอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็เอามันแยกออกมาสักนิดนึงนะคะ สองเส้นนี้ที่เราแม็กไว้ใช่ไหมคะ แล้วสองเส้นที่เรายังไม่ได้แม็ก จะขอแม็กไว้ก่อนนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ คู่ คู่ที่สองอะค่ะ ที่ว่า อ่า คู่ที่เราแม็ก คู่ที่สอง อ่า คู่ที่สองที่เราแม็กฝั่งขวามือเรา มันก็จะมีสีส้มกับสีแดงนะคะ ซ้ายมือเราก็จะมีสีม่วงกับสีชมพูใช่ไหมคะ ขวามือเราที่มันเป็นสีม่วง กับสีชมพูให้เราแกะแม็กออกนะคะ สีม่วงกับสีชมพูที่อยู่ฝั่งขวานะคะ เราพอเราแกะแม็กออกแล้วนะคะ สีชมพูนะคะ ตรงเนี้ยมันจะมีสองเส้นนะคะ อ่า พอเราจับตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีสองเส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเอาสีชมพูนะคะ ให้อยู่ใต้สีแดง แต่จะทับสีส้มไว้ สีม่วง จะทับสีแดง จะอยู่ใต้สีส้ม ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะเริ่มทำคู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือเราที่มันจะมีสีแดงกับสีส้มนะคะ อ่า เราก็แกะแม็กออก แกะแม็กออก พอเราแกะแม็กออกแล้วนะคะ สีแดง นะคะสีแดงสีส้มนะคะเริ่มจากสีแดงนะคะสีแดงเส้นนี้นะคะเราจะทับสีชมพูเส้นนี้นะคะจะอยู่ใต้สีม่วงเส้นนี้นะคะแล้วมันจะมาบรรจบกันกับสองเส้นเมื่อกี้ที่เรา ที่เราทับแล้วนะคะ สีแดงทับสีชมพู อยู่ใต้สีม่วง แล้วมันก็มาเจอกันตรงกลางนี้ สีส้ม อยู่ใต้สีชมพู ทับสีม่วง อ่าเสร็จเรียบร้อย นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ให้เราดึง ดึงให้มันเข้ากันนะคะดึงให้มัน ให้มันชิดกันนะคะ อ่าดึงทั้งหมดเลย อ่าแล้วก็กลับมาที่เดิมที่เดิมเราเมื่อกี้ตรงนี้นะคะ เราก็ อ่า เราก็พลิกมาตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่า ตอนนี้นะคะพอเราพลิกกลับมาแล้วตอนนี้นะคะ คู่ที่เราแม็กไว้สีชมพูกับสีม่วงจะอยู่ฝั่งขวานะคะ สีแดงกับสีส้มจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะให้เราเริ่มจากฝั่งขวาก่อนเหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากฝั่งขวาก่อน อ่า ขอเก็บสีเส้นนี้ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ค่ะเริ่มจากสีม่วงนะคะที่อยู่ฝั่งซ้ายที่อยู่ฝั่งขวามือเรานะคะสีม่วงเส้นนี้นะคะเราจะ ให้มันอยู่ใต้สีชมพูเส้นนี้นะคะแล้วก็จะทับสีม่วงนะคะ สีม่วงอยู่ใต้สีชมพู ทับสีม่วง ต่อไปสีชมพูอันนี้คือสีม่วงเมื่อกี้นะคะต่อไปสีชมพูเส้นนี้นะคะ ให้มันทับสีชมพูแล้วก็อยู่ใต้สีม่วงเส้นนี้นะคะ ค่ะ เราทำฝั่งขวาเสร็จแล้วนะคะ อ่า ต่อไป คู่ที่เราแม็กเอาไว้ฝั่งซ้าย เราก็แกะออก นี่คือคู่เมื่อกี้นะคะ ที่เราที่มันอยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะคะ เราจะเริ่มจากสีส้มก่อนแล้วกันนะคะ สีส้มเส้นนี้ อ่า สีส้มเส้นนี้นะคะ มันจะทับสีชม อ่า มันจะทับสีแดง แล้วก็มันก็จะเกี่ยวสี อ่า สีส้มเส้นนี้ขึ้นมานะคะ อ่า ต่อไปสีแดงเส้นนี้นะคะ มันจะอยู่ใต้สีแดง อ่า สีแดงเส้นนี้นะคะ มันจะอยู่ใต้สีแดงเส้นนี้นะคะ อ่า แล้วมันก็จะทับสีส้มเส้นนี้นะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ ทั้งซ้ายขวา แล้วต่อไปเราจะเห็นว่ามันจะมารวมกันอยู่ตรงกลางนะคะ อ่า อันนี้คือเมื่อกี้ซ้ายขวานะคะ อ่า พอเราจับซ้ายขวาแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งมันจะว่างเปล่า มันไม่มีอะไรนะคะ เราก็มาด้านที่มันยุ่งเหยิงด้านนี้นะคะ เราก็จะนำเหรียญ เหรียญมาใส่ เราก็เปิดช่องให้มันค่ะ เปิดช่อง อ่า แล้วก็เอาเหรียญใส่ตรงกลาง ใส่ข้างใน แบบนี้นะคะ อ่า เราจะเห็นว่าตอนนี้มันยุ่งเหยิงมากเลยนะคะ อืม เนี่ย มันจะมีสีส้ม สีแดง สีชมพู สีม่วงใช่ไหมคะ ให้ถือซะว่าสีเส้นนี้อยู่ด้านหลังนะคะ สีเส้นนี้อยู่ด้านหน้าเรานะคะ มันก็จะมีสีส้มใช่ไหมคะ สีส้มเส้นนี้ให้เรา ตัดมันให้เหลือสั้นลงนิดนึงนะคะ ตัดยังไงก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรา พับเก็บค่ะ ก็คือ พับเอาไว้ข้างในแบบนี้นะคะ อ่ะแบบนี้นะคะ สีส้มเส้นนี้นะสีส้มเส้นแรกนะคะ ต่อไปเราก็ไปหาคู่มันสีส้มอีกคู่หนึ่งนะคะก็คือเส้นที่อยู่ด้านหลังเรานะคะมันจะมีสีส้มอยู่ใช่ไหมคะเราก็เอาสีส้มเนี้ย เราก็เอาสีส้มเนี้ย เนี่ยค่ะสีส้มเส้นเนี้ยด้านหลังเรานะคะ มันก็พาดมาแบบนี้เลยนะคะ ให้สองเส้นเนี้ยอยู่ด้านด้านบนนะคะอ่าพาดมาตรงนี้เลยแล้วก็สอด เก็บ แบบนี้นะคะ อ่าต่อไป เราก็จะเริ่มทำเส้นที่อยู่ด้านบนก็คือเส้นสีชมพูนะคะสีชมพูก็จะทำเหมือนกันก็คือตัด ตัดให้มันเหลือสั้นลงหน่อยนะคะจากนั้นก็พับเก็บพับเก็บใส่ข้างในเลยนะคะพับเข้าข้างในเลย อ่าแล้วก็ไปหาคู่มันคู่มันก็คือสีชมพูใช่ไหมคะอ่าอีกด้านหนึ่งนะคะสีชมพู เส้นนี้นะคะ เราก็พาดมา แบบนี้เลยนะคะพาดมาเลย อ่าโดยที่เรา อ่าเราเราพาดมาแล้วก็เราดึงสีแดงนะคะออกไปก่อนนะคะเราก็พาดสีชมพูเข้าไป พาดแล้วก็สอดเก็บ อ่าตอนนี้เราทำ ค่ะเมื่อเราทาเมื่อเราพาดสีส้มกับสีชมพูมาแล้วนะคะมันก็จะมีอีกสี่เส้นก็คือสีแดงอ่าสีแดงสองเส้นแล้วก็สีม่วงสองเส้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสีชมพูเส้นที่สองที่เราพาดไปใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะเราดูดีๆมันจะมีสีม่วงอยู่เส้นหนึ่งนะคะ อ่ากับสีแดง คือสีแดงอะตอนเนี้ยมันจะมีสองเส้นใช่ไหมคะสีม่วงจะมีสองเส้นเราจะให้สีม่วงไปหาคู่มันนะคะ อ่าโดยการที่ให้เราพับสีแดง พับสีแดงขึ้น นะคะขึ้นแบบนี้นะคะ อ่าพับสีแดงขึ้นไปนะคะสีม่วงจะทับสีแดงไว้นะคะแล้วสีม่วง ก็จะเกี่ยวเอาสีส้มขึ้นนะคะก็คือตรงนี้นะคะมันจะมีสีส้มอยู่เส้นหนึ่งนะคะ อ่าเนี่ยค่ะสีส้มเส้นนี้นะคะ พอสีแดงมันพาดไปแล้วนะคะสีม่วงก็จะทับสีแดงแล้วก็จะเกี่ยวเอาสีส้มขึ้น อ่า เราจะเห็นว่า อ่าเราจะเห็นว่าสีม่วงมันจะมาหาคู่ของมันก็คือสีม่วงของมันเองนะคะส่วนสีแดงมันก็จะมาหาคู่มันก็คือสีแดงเหมือนกันนะคะ อ่ามันจะมีเส้นที่สั้นอ่าเราก็เอาเราก็เอาสีม่วงนะคะทำเหมือนเดิมก็คือเอาเก็บ อ่าเก็บเลย ถ้ามันยาวเราก็ตัดนะคะส่วนสีม่วงอีกเส้นหนึ่งนะคะเส้นที่สอง อ่าเส้นนี้เราก็สอด สอดเก็บ ลายนี้มันจะยุ่งยากหน่อยนะคะ อ่าต่อไปสีแดงเราก็สอดเก็บเหมือนกันอ่าใครอยากจะตัดก็ตัดไปเลย ให้มันสั้นลงนะคะเราก็สอด ส่วนสีแดงคู่ของมันอ่า เราก็สอดเหมือนกันสอดเก็บ ต่อไปก็สอดของใครของมันเลยนะคะ อ่า สอดเก็บให้ทั่วเลย